ครับบรรยากาศเช้านี้ครับร้านค้าป้าเตี้ยนะครับ มันแฝงตัวเข้ามานะครับมีลูกจ้างขี้เรือนนะครับมันคิดคบชู้เปรตขี้รักของอีเป็นลูกจ้างขี้รักนะครับ ที่มันได้เสียทีเป็นลูกจ้างขี้รักนะครับ มันคิดคบกับไอ้เปรตที่รักของร้านค้าป้าเตี้ยนะครับ แล้วก็มันเป็นกระบวนการ10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่คิดรักของร้านค้าป้าเตี้ยมันเป็นโจรอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ซึ่งมีอีนี่ด้วยนะครับ อีนี่มันเป็นลูกจ้างของขี้เรือนที่มันแทรกแซงแฝงมานะครับ เพื่อมา อยู่ที่แหล่งร้านค้าป้าเตี้ยนะครับป้าเตี้ยนี่แก่แล้วนะครับแก่แล้วนะครับ แกมีพี่น้องแกนะครับ พี่น้องแกอยู่ข้างบ้านแกเองนะครับ เป็นผู้ชายผิวขาวหนาๆครับตัวใหญ่ๆนะครับ ทางซ้ายมือนะครับข้างบ้านแกนะครับ แล้วก็น้องสาวแกก็ทำงานธนาคารนะครับ สุขภาพก็ดีอยู่นะครับน้องสาวแกนะครับ ก็ยังมาหาแกอยู่นะครับ ก็ยังมีอยู่นะครับน้องสาวแกนะครับ อีนี่อีขี้เรือนเนี่ยมันแทรกแซง มันคิดจะเข้ามาทำเป็นช่วยนะครับ แล้วมันอาจจะหาลักของให้เขานะครับในการคิดให้เขาเป็นพวกมัน มันคิดของเองนะครับ ไม่ได้จ้างมาแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะมาครองแหล่งธุรกิจนะครับ เพื่อคิดรับกันนะครับ มันเป็นพวกมิจฉาชีพ10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่เคยรักเนื้อหมูเนื้อสัตว์เอาเนี้ยในร้านค้านะครับ มันร่วมรักกับไอ้เปรตจุรักของอีเดือนนะครับ มาครั้งแล้วนะครับ รักเนื้อสัตว์นะครับ
เอาใจว่าไม่รู้เคยตู้เคยตู้กิน
ป้าเตี้ยเนี่ยแก่แล้วนะครับ แต่ถ้าแก เจอผู้คนทุกวันนะครับแกแล้วแกกินยาแก้ไข้หลายชนิดนะครับแก ก็มีอาการนะครับ อาจจะเลอะเลือนเรื่องยาได้นะครับกินยาหลายประเภทนะครับ ที่ลูกจ้างเนี่ยมันคิดรักนะครับคิดรักหาพวกโจมตีนะครับปองอะไรจะสับบนโต๊ะนะครับ มันแฝงเข้ามาเป็นลูกจ้างนะครับ มันคือกระบวนการ10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่คิดรักของร้านค้าป้าเตี้ยเป็นตัวนะครับในประเทศไทยนะครับ ในรูปแบบต่างๆ พฤติกรรมต่างๆของมันนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่มิจฉาชีพจริงๆนะครับ ยังโกงซ้ำๆซ้อนๆนะครับ อีลูกจ้างขี้เรือนเขาเนี่ยมันสมคบคิดกับอีลูกจ้างขี้รักเจ้าเขามาแล้วนะครับ น้องชายมันได้พื้นที่ลูกจ้างขี้รักเนี่ยนะครับ เช่าพื้นที่500ในการเก็บของนะครับ มันคบชู้ด้วยนะครับ ชีวิตมันนะครับ คิดคบชู้กับลูกจ้างขี้รักเนี่ยด้วยนะครับไอ้ขี้รักเนี่ยไปค้าขายหน้าบ้านมันนะครับ มันให้ค่าเช่ามันเก็บค่าเช่าเดือนละ500นะครับ ในการลูกจ้างขี้รักเนี่ยไป ฝากของไว้บ้านมันนะครับ มันเป็นกระบวนการคิดมาปองลายธุรกิจ สุจริตที่นี่นะครับ แล้วก็ มัน ไม่ได้คิดถึงเขาสุจริตมายังไงการก่อตั้งมานะครับ30 กว่าปีนะครับ ป้าเตี้ยเนี่ยนะครับแกเอาจากบ้านแกมานะครับแม่แกก็เนี่ยอยู่ บ้านสายมือนะครับมาแบ่งทรัพย์สินให้ลูกแกแล้วก็มาอยู่ที่นี่นะครับอยู่ข้างบ้านป้าเตี้ยสายมือนะครับ แม่แกก็มาอยู่นะครับ แกเป็นป่ายางนะครับแกเป็นเจ้าของป่ายางแม่แกนะครับ แต่ป้าเตี้ยนี่แกมาหาเองนะครับหาทุนทรัพย์เองนะครับ แยกกันมานะครับ เปิดธุรกิจนะครับ นี่คือเรื่องราวนะครับเรื่องราวของแม่แกก็แบ่งทรัพย์สินให้ลูกๆแกทุกคนนะครับตัวนี้ป่ายางอะไรเนี่ยนะครับแบ่งเสร็จแล้วก็แกก็มาอยู่ข้างบ้านป้าเตี้ยนะครับ น้องชายแกกับสองคนก็อยู่ข้างบ้านแกในซ้ายมือนะครับ ตัดจากบ้านแกไปนะครับ ก็จะเป็นบ้านที่น้องชายแกอยู่ทั้งสองคนนะครับ พวกนี้มันส่งไก่เป็ด ทุกเรื่องนี้ก็มาส่งไก่เป็ดนะครับส่งไก่เป็ดได้ประกอบการอาชีพกับปี67ปลายๆนะครับ ปี67เนี่ยมาส่งไก่เป็ด นะครับ ป้าเตี้ยก็รับไว้นะครับที่จริงก็แกไม่ได้รับไม่อยากจะทำธุรกิจหากำไรอะไรนะครับร่วมมือแต่ว่าเขาก็อยากจะ มาส่งตั้งให้ได้นะครับ ก็เลยรับไก่เป็ดของอาชีพของเขาแล้ว แต่เค็มเขาไม่ได้ทำเค็มเองนะครับเขาไปรับซื้อเขามาแล้วมาส่งขายป้าเตี้ยนะครับ คิดว่าจะทำเองนะครับทำให้เป็นไก่เค็มไก่ขาวได้ไก่เป็ด ไม่ได้ทำเองนะครับก็ไปรับมาแล้วก็มาส่งขายป้าเตี้ยเองนะครับไก่เค็มป้าเตี้ยก็รับอยู่ ไม่ได้รับซื้อนะครับ กี่เดือนกี่การเนี่ยมันล้างลูกกี่เดือนนอนนำตั้งทีนะครับแมวสูนหมานะมุกเข้ากองไฟนะมันลงเด็กหมาเด็กแมวหรือเปล่านะมันผมไม่เข้าครัวหลังบ้านผมได้มาประจำแล้ว แล้วมันก็ไปสมคบคิดกันนะครับ สมคบคิดกันกับลูกจ้างที่รักตัวเก่านะครับ ไม่ได้จ้างมาแล้วนะครับแต่ว่ามันขยันมาจับผลิตภัณฑ์ต่างๆล้างลูกขี้เรือนมันได้ผัวใหม่ได้บ้างนะครับ แล้วก็มาคิดคบเปรตรอรับคิดชุกหามัน รอรับโชว์เปรตโอ้ยเดือนได้16 วันแล้วนะครับ มันก็คิดกันแล้วนะครับมันก็จะสวนตกนะครับ คิดต่อสู้นะครับ มันจะออกฤทธิ์สายๆอะไรนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาช่วยนะครับอีกกี่เดือนมีอาชีพอยู่บนประเด็นนี้นะครับ เรากำจัดโจรมาได้นะครับ4 รายนะครับเห็นเหตุการณ์ว่าเขาขาดการรับทุนนะครับ ต้องไปติดตามมิจฉาชีพนะครับ เหตุการณ์ในเรื่องราวนี้นะครับ อยากคุยไปก็หามาคุยเองนะครับ คิดคบมิจฉาชีพไปก็ชีวิตคุณเท่านั้นนะครับ มิจฉาชีพกินหมากินแมวอะไรแบบนี้ไม่ใช่เรื่องสนุกนะครับอาจหมกหมาหมกแมวเด็กได้นะครับขี้ลงขี้เรือน ถึงน้ำสังกะสีนะครับอันตราย พูดชัดนะครับผมพูดชัดนะครับ ไม่มีการบริหารอะไรที่ดีให้กับประชาชนหรอกนะครับขี้เรือนขี้หมาลูกจ้างขี้ข้าคนขี้รักขโมยมิจฉาชีพนะครับ มันโกงแหล่งธุรกิจผลิตภัณฑ์ได้มันก็กล้าเจ้าทรัพย์นะครับมันก็ลักโกงคิดโกงเองนะครับเพื่อลักโกงให้กับคนเป็นพวกมันนะครับ นิสัยเสียมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ ปรับปรุงด้วยเลยครับชีวิตนี้นะครับถ้าเรายืนได้แต่ตัวเราที่เราคิดว่ามันจะถูกต้องได้ก็ทำนะครับ ร่างกายชีวิตเราครั้งนี้นะครับ สุจริตก็ไม่ได้พูดถึงนะครับ คนขี้เรือนขี้ข้าแฝงตัวแทรกแซงมายืนเป็นขี้ข้าขี้เรือนไม่มีที่ไปนะครับหัวทิ้งมา อาหารการกินเนี่ยมันทำให้เด็กก็ อันตรายมันใส่หมาใส่แมวให้กินได้นะครับอย่าไปเชื่อมัน ผมไม่เคยกินอาหารมันในครัวนะครับจ้างขี้เรือนนะ ครับ นี่วันนี้มันมาแต่เช้านะครับรอรักลูกเป็ดนี่มาวัน มาตอนเช้าสายนะครับ เขาไม่ได้ไปทำร้ายอะไรคนที่คุณรักนะครับเขาไม่ได้ใส่ขี้ให้คุณแดกได้นอกจากคุณไปซื้ออาหารไปปรุงเองนะครับ นอกจากคุณไปใส่ขี้ให้เขากินเองนะครับ ป้าเตี้ยเนี่ยไม่ได้ทำอาหารปรุงขี้ให้คุณแดกนะครับคุณไม่ต้องคิดไปต่อสู้เขาดีกว่านะครับ หรือว่าแกจะไปทำร้ายคนที่คุณรักในบ้านคุณนะครับที่ช่วยเหลือตัวเองอะไรไม่ได้นะครับแกไม่ได้ไปทำร้ายใครนะครับแกนั่งในจุดนี้นะครับค้าขาย นะครับ เวลามิจฉาชีพก่อกลุ่มมันเป็นเรื่องอันตราย แต่ดีหนุกกับมันไม่ได้นะครับไม่ใช่เรื่องสนุกนะครับ ไม่มีใครรู้ใครเห็นนะครับในขอบเขตนะครับมิจฉาชีพลงมาเลยนะครับเฝ้าแรงปองร้ายนะครับปองร้ายเจ้าทรัพย์นะครับดีหนุกอะไรไม่ได้นะครับ คนขี้เรื้อนลูกจ้างมาแฝงตัวแทรกแซงนะครับคนขี้เรื้อนเด็กหมาเด็กแมวมาหรือเปล่านะครับ ปรุงอาหารให้คุณกินคุณก็ตายแล้วอันตรายไปเชื่อเด็กมัน ชีวิตไม่คิดต่อต้านไม่คิดรับรู้รู้เท่าไม่ถึงการนะครับ ไม่ได้แล้วนะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับ อาหารการกินลูกจ้างขี้เรือนไปปรุงอาหารให้กินในครัวอะไรเนี่ยอย่ากินนะครับอันตรายนะครับผมขอพูดถึงนะครับในวันนี้นะครับ มันเป็นมิจฉาชีพ12%นะครับ ไม่ได้จ้างนะครับไม่ได้จ้างแต่ว่า ล้างลูกขี้เรือนมายืนจับผลิตภัณฑ์ขนมสดต่างๆนะครับ เพื่อคิดลักคิดขโมยคิดของเองนะครับให้กับคนที่มันเลือกนะครับวันละ2-3 คนมันก็เลือกได้ไม่รู้เวลาไหนนะครับ เราก็จะไม่รู้นะครับว่าคนเป็นพวกมันนะครับคิดครองแรงนะครับมันก็คิดรับกันมิจฉาชีพแล้วมันก็คิดไปเข้ากันไอ้ที่จับได้มารัดกาไม่ได้แล้วก็มีนะครับ ในเรื่องราวนะครับต่อไปมันก็จะซ้ำๆซ้อนๆแบบนี้ มิจฉาชีพก็จะเนียบเนียนขึ้นนะครับ ระบบลูกจ้างขี้เงินขี้รัก นะครับคิดของเองนะครับรักของให้เขาก้างคิดเบียดเบียดไปนะครับ ปัดไม่เอาตังค์ไปกองระยะทรัพย์นะครับยืนกองแรงของธุรกิจนะครับ ลองเป็นคนที่มั่นใจรักดูสิครับว่ามันมีพฤติกรรมแบบนั้นจริงไหมนะครับ มันมาลักทรัพย์ป้าเตี้ยไปให้คนจริงไหมครับไม่ใช่มาช่วยงานนะครับ มันจะคิดรับกันคิดช่วยกันนะครับมิจฉาชีพที่มันโดนจับได้นะครับมันก็ยังไม่ติดคุกนะครับปองระยะทรัพย์ครึ่งวันนะครับ ให้รู้ให้เห็นกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะครับอันตรายนะครับ น้ำเหลืองน้ำหมาเสียๆนิสัยเสียๆนะครับ 100% ก็ไม่ได้ละนะครับ ไม่ได้รู้จ้างขี้เรือนของลูกจ้างขี้เรือนเราเนี่ยนะครับ คิดลักขโมยของร้านค้านะครับมาล้างโลกขี้เรือนของมันนะครับไม่มีที่ไปนะครับ แทรกแซงมาทำเป็นช่วยงานนะครับของไอ้เจ้าทรัพย์ นะครับ ถึงเวลาว่าเวลาไหนไม่รู้นะครับ ใครไม่รู้ไม่เห็นนะครับเกิดเหตุร้ายๆในขอบเขต มิจฉาชีพมันก็จะรู้กันกับเจ้าทรัพย์นะครับเจ้าทรัพย์โดนบอยนะครับ คนอื่นคนที่ไหนก็จะไม่รู้ไม่เห็นด้วยนะครับ ขี้เรือนขี้ข้าแบบนี้ไม่ไล่ไม่ไปนะครับ คิดครองแหล่งธุรกิจผลิตภัณฑ์มันไม่ซื่อสัตย์สุจริตนะครับคำว่าซื่อสัตย์สุจริตมันไม่แข็งแรงนะครับที่จะติดตัวมันนะครับ คำว่าลูกจ้างขี้เรือนขี้หมาขี้รักมิจฉาชีพนะครับ คบชู้คบเปรตนะครับมันลักหมูกลายเปรตไปแล้ว5 โลนะครับแรกๆเปิดตัวนะครับแต่ประเทศคิดของให้ผลยุ่งๆนะครับให้เปรตลักหมูไป5 โลนะครับ ร่วมกันลักหมู นะครับ ทีนี้ก็เข้ามาช่วยงานก็ไม่ได้จ้างแล้วนะครับคิดของเอง นะครับเดี๋ยวคิดได้เองมันก็ลดราคารายไปอีกนะครับเราเปิดธุรกิจแบบนี้นะครับตัวเรารวยอยู่แล้วนะครับเราก็ละเลยไม่ได้นะครับ จริงครับผมไปถึงจุดที่ผมมีแล้วนะครับแล้วผมก็พร้อมที่จะเสียชีวิตได้ตลอดเวลานะครับ แต่เราถ้าไม่เสียชีวิตเราละเลยเรื่องแบบนี้ไม่ได้ครับบุคคลขี้รักระบบขี้เรื้อนมิจฉาชีพ10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับที่มันก่อร่าง พฤติกรรมของพวกมันนะครับ การที่อาบน้ำใส่ชุดแล้วมันไม่ใช่เป็นคนดีได้นะครับ มันเป็นมิจฉาชีพนะครับ นะครับ ผมนี่นะครับ อยากจะเปิด โรงงานเสื้อสกรีนนะครับแต่ว่าให้งานก็ไม่ทันกว่าแล้ว ก็คิดที่จะสกรีนเสื้อแล้วก็เอาชิ้นงานของผมไปได้นะครับไปสกรีนนะครับ เพื่อเป็นเศรษฐกิจกันต่อไปนะครับการสกรีนเสื้อขายบริษัทติดต่อผมได้นะครับ ติดต่อชิ้นงานผมได้นะครับเพื่อจะเอา ไปสกรีนภาพนะครับ ให้สวยงามนะครับ มีเศรษฐกิจนะครับเสื้อสกรีนนะครับ ก็มีมิติได้นะครับก็มีเฉดสีที่แน่นอนและชัดเจนนะครับก็มีความเป็นจริงที่มีจริงนะครับก็ชัดเจนหมดนะครับสกรีนใส่เสื้อสวยๆนะครับมีมิติมีการเรืองแสงได้ด้วยนะครับเติมหมึกให้ดีๆนะครับ ผู้ผลิตการสกรีนนะครับ ผมมีชิ้นงานที่ให้คุณ ได้ทำการสกรีนเสื้อได้นะครับ ของเราก็มีมิติไม่แพ้ที่ไหนนะครับความชัดเจนของชิ้นงานและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีนะครับ นี่ลูกจ้างขี้เรือนมันแทรกแซงแฝงตัวนะครับแต่มันช่วยเหลือนะครับมันจะคิดของลักของข้างๆเบียดไปนะมันจะเลือกบุคคลตรงสามบุคคลให้เป็นพวกมันได้นะพวกอะไรเจ้าทรัพย์นะครับ การคบชู้เป็ดขี้รักเขี้ยวมวยยิ้มได้เสียดีเดี๋ยวลูกจ้างขี้รักนะครับตอนนี้มันมาเช้านะวันนี้นะ ตั้งแต่10 กว่าวันที่มันมานะวันนี้มันมาเช้าครั้งแรกนะครับ นี่ขี้รักที่มันรักของส้นๆไปครับไม่รู้วันไหนมันจะแปลงนิดนะครับไม่จะชีพของเอง10 กว่าเปอร์เซ็นต์นี่ของมันนะครับ นี่มันจะรักของรวมเจ้าทรัพย์เหมือนกันนะครับก็ไม่ต้องคิดต้องจ้างต้องดูนะครับ การรักมันก็จะซ้ำๆซ้อนๆนะครับ นั่นขนมสดของมันมันจะจ่ายตังค์นะครับ ถ้าเป็นขนมสดของมันมันจะจ่ายตังค์ทันทีนะมันไม่มีบัญชีนะครับ แต่ได้ขนมสดมันเนี่ยไม่จ่ายตังค์นะมันลักขโมยไปนะครับมันไปลงบัญชีเขาไม่ได้แล้ว ถ้าเป็นพนักงานนะครับเลือกกระดาษจด แล้วก็ลักของซ่อนๆไปนะครับ มันมีกระดาษเพื่อลักของนะครับ ไม่ได้ดูได้ช่างนะครับมันลักซ่อนๆไปนะครับลักมานานนะครับ มันคิดว่าป้าเตี้ยอยู่คนเดียวนะครับมันเลยเป็นคน ขี้รักนะครับ มันเลือกที่จะรักแล้วก็มันเป็นคนขี้รักนะครับมันต้องได้รับผลกระทำของมันนะครับ ต้องได้รับผลของการกระทำของมันนะครับ มันคิดว่าป้าเตี้ยอยู่คนเดียวมานานนะครับ มันร่วมกับลูกจ้างขี้รักรักของป้าเตี้ยนะครับรักกับข้าวรักผสมผสานไปได้ในส่วนตัวของมันนะครับ มันคิดรักของได้ในส่วนตัวของมันนะครับลูกจ้างของขี้เรือนนี่มันก็สมคบคิดกับลูกจ้างขี้รักเจ้าเก่านะครับเราจบฟัง นะครับมันยังแฝงแทรกแซงมาอยู่นะครับ เพื่อทำเป็นช่วยเหลืองานมันรักหมู5 กิโลนะครับร่วมกับไอ้เปรตขี้รัก ที่ได้เสียไปยังลูกจ้างขี้รักนะครับ พวกมิจฉาชีพเนี่ยมันสกปรกมันขี้เรือนนะครับล้างลูกขี้เรือนเด็กหมาเด็กแมวนะครับ นอนนำสังกะสีนะครับพวกนี้นะครับ นอนนำสังกะสีเด็กหมาเด็กแมวนะครับอดีตชาตินะครับ ล้างความขี้เรือนอยู่ด้วยนะครับ เราเนี่ยนะครับ เอาแมวเข้ากองไฟหมกแมวกินนะครับ มาล้างทีขาวจั๊ว อาจจะเชือดดิบต่อไฟไม่ถึงนะ เผาไปทั้งตัวนะครับ ล้างน้ำแล้วขูดเหลือแต่หนังขนขาว เหลือแต่หนังตีนขาวนะครับแล้วก็มาเชือดดิบ ล้างคลุกเคล้าไปกับกองขี้เถ้านะครับ นอนนำสังกะสีนะครับ แล้วผู้จ้างแบบนี้นะครับอันตรายแบบนี้ช่วยไม่ได้ ออกมาแบบนี้อันตรายหมดนะครับ เชื่อผมนะครับเหตุการณ์เราจะไปกินอะไรที่มันอันตรายอันตรายนะครับเราเคยมาไปนะครับ การอนาคตจะเลวร้ายซ้ำๆซ้อนๆนะครับก็มีเห็นแล้วครับ การมิจฉาชีพที่มันรุกรับอันตรายนะครับ เราจะละเลยไม่ได้นะครับ จุดเริ่มต้นของมันนะครับเลวร้ายยิ่งกว่าการลักขโมยทรัพย์สิน นะครับก็เกิดขึ้นนะครับ พอทีนี้มันคิดลักขโมยอีกก็อันตรายอีกเพราะมันได้พวกคนคิดลักกันอีกนะครับ 100% ก็ไม่ได้ลักนะครับ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับที่มันคิดลักก็คือลูกจ้างขี้เรือลูกจ้างขี้กาตรงนี้นะครับ แล้วก็มีตัวลักแกงเที่ยงเย็นเหล่านี้นะมันจะได้ส่วนตัวของมันนะครับ ลูกจ้างขี้ลักเนี่ยมันก็ไปตามคนเจ้าบ้านมา คนที่เขามาเจ้าบ้านก็อยู่ในซอยในตัวเย็นขี้ลักเนี่ยนะครับน้ำเหลืองมาเนี่ยนะครับ มันเป็นมิจฉาชีพนะครับ นกเขารักลงตังนะครับ อีขี้เรือนนี่ก็ให้เสียงช่วยเหลือผู้มิจฉาชีพอีขี้เรือนอุบาทเนี่ยนะครับ ไม่ได้จ้างมาแล้วนะครับแต่ว่ามันล้างขี้เรือนเข้าร้านค้าป้าเตี้ยมาอีก จนป้าเตี้ยต้องให้กับข้าวมันไปกินให้ตังมันไปกินอีกนะครับมาล้างโรคขี้เรือน นะครับวันนี้มันได้ผัวใหม่เอาหยีมันอยู่นะครับ เห็นว่านะครับแต่ไม่รู้ ผมจะพูดนะครับผมจะพูดนะครับ อีขี้เรือนเหล่านี้ที่มันแทรกแซงเป็นมิจฉาชีพต่อไปจะได้รู้กันนะครับ มันล้างโลกขี้เรือนมันจริงหรือเปล่านะครับ ติดไข่ให้มันดีครับมันก็เป็นคนตายขี้เรือนที่มีพวกมันที่อยู่แล้วพวกมันเป็นป่วยมันเป็นมิจฉาชีพขี้เรือนขี้กล้าแล้วอันตราย ถ้าไม่มีเหตุการณ์ขอบเขตแบบนี้เราก็จะไม่รู้นะครับ มันเป็นเรื่องอันตรายจริงๆนะครับมันละเลยไม่ได้นะครับต่อให้เรารวยอยู่แล้วก็ตามนะครับ คนแบบนี้ต้องพูดประนามมันนะครับต้องตัดวงจรมันให้ได้นะครับตัดวงจรเข้าร้านมาไม่ได้สีรายแล้วโจรที่รักสกปรกจะได้แล้ววันละเกือบฟัน แล้วได้วันละเกือบ500หมวกกันน็อกลูกจิตอีอ้วนสกปรกนะครับ ทีนี่มันก็จะมาฆ่าเจ้าทรัพย์โดยการเป็นลูกจ้างขี้เรือนแทรกแซงแฝงตัวมานะครับ มันต้องไม่มีแผ่นดินอยู่นะครับ10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับมันเป็นโจรขี้ลักอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับถ้าเราละเลยเราจะรู้ไหมครับ ว่าขอบเขตจะเกิดอันตรายขึ้นแบบไหนจุดเริ่มต้นมันเป็นยังไงคือไม่ได้จ้างนะครับ แต่ด้วยความที่มันอยู่ปูนไม่ไกลกันนะครับ มันก็เลยคิดที่จะมาแทรกแซงนะครับ มันจะสมคบคิดกันนะครับถ้ามันล้มเหลวได้นะครับ มันสมคบคิดกัน คุณดูดิครับคนที่เขาประกอบการเขาก็ต้องมีใจนะครับให้คบกันบางอย่างก็เสียหายบางอย่างก็เสียหายนะครับถ้าขายไม่ได้จริงๆนะครับ ก็ต้องมีใจเน่าเสียก็ต้องมีใจขึ้นรากันนะครับหมดอายุแบบนี้ ของที่หมดอายุได้นะครับ เห็นไหมครับผู้ประกอบการที่จะมีของทุกอย่างนะครับไม่ใช่โรคขี้เรื้อนอุบาทที่จะมาลบล้างกันได้ง่ายๆนะ โรคขี้เรื้อนขี้กล้าอุบาทแบบนี้นะครับ มันจะมาลบล้างได้ยังไงจิตใจมันก็ยังไม่กล้าลงทุนนะ ใครไปซื้อขายกับมันได้ความขี้เรื้อนนั่นนะครับ มันก็ปี้ของก็ปี้เขาขายข้างถนนนะครับ
ไม่ต้องมาบรรยาย
เตี้ยบอกว่า แกก็ไปหลงเชื่อมิจฉาชีพขี้เรื้อนได้นะครับ ที่จริงแกโดนรุมทำร้ายด้วยการลักขโมยนะครับ อย่าคิดนะครับว่าเหลือน้อยๆแล้วจะปลอดภัยนะครับ หรือจะคิดเลี้ยงมันเอาไว้นะครับคนขี้เรื้อนมิจฉาชีพมันไม่ได้แล้วนะครับมันคือกระบวนการนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะแยกมาตัวคนเดียวแล้วเราจะยอมให้มันกินนะครับ แต่ถ้ามันยังอยู่ครบถ้าไม่จัดการมาขอบเขตให้รู้ให้เห็นกันมาให้ครบนะครับ มันก็ยังรวมตัวที่อันตรายนะครับแล้วเราก็จะเป็นคนเลอะเลือนฟั่นเฟือนไปตลอดตอนที่เราแก่กินยาหลายประเภทหลายชนิดแล้วนะครับ แต่เราก็ยังเลือกที่จะประกอบการการค้าขายที่เรารักมาตลอดแล้วเพื่อความสำเร็จที่เรา มีได้ในสุจริตนะครับเราไม่ได้ค้ายาบ้านะครับเราไม่ได้เป็นโรคขี้เรื้อนนะครับเราไม่ได้เป็นพนักงานดับไม้ที่โรงงาน มันไม่ขยันเรียนนะครับขี้เรื้อนเนี่ยมันดับไม้ นะครับอาชีพขี้เรื้อนของมันนะครับ มันไม่ไปขยันเรียนนะครับ คราวนี้มันก็มาเป็นขี้กล้าลูกจ้างนะครับคิดค้าขายมันก็ คิดค้าขายปิ้งอะไรไม่รู้ของมันไม่ได้นะครับมันก็มาเป็นลูกจ้างทีนี้มันก็แผลงฤทธิ์ไปใหญ่นะครับ นี่พอให้โอกาสคนนะครับพอให้โอกาสคน นะครับคนที่จะมาส่งแกงขายนี่ก็อยู่ๆก็สนับสนุนคนขี้กล้าลูกจ้างได้สบายเพื่อเล่นงานจำๆนะครับ ให้โอกาสคนแล้วคนก็ปองร้ายอีกนะครับก็ต้องดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ดูขอบเขต มันคือพื้นที่มิจฉาชีพที่ก่อตัว10 กว่าเปอร์เซ็นต์มันจะยังหลงเหลืออยู่นะครับ ถ้ามันชนะนะครับก็จะกลายเป็นมิจฉาชีพของโลกนะครับ ความขี้เรื้อนขี้กล้ามิจฉาชีพล้างโลกขี้เรื้อนของมันมาเพื่อยืนปะปนผลิตภัณฑ์ขยันนะครับ มันก็จะครองโลกนะครับ มันไม่ซื่อสัตย์สุจริตหรอกครับมันไม่มีใจกล้าเสี่ยงกับของที่รอวันหมดอายุที่ขายไม่ได้หรอกกัน ใช่ไหมครับ มันมาคบชู้คบเป็ดที่ขี้ลักขโมยแล้ว วันเราก็อย่านอกเหนือกว่าสิ่งที่เราจำเป็นที่จะเอาไปประกอบการให้คนที่เรารักกินหรือไม่ก็ นะครับ การเคลื่อนไหวของคุณนะครับ คุณเลือกได้นะครับ ผมจะออกไปไกลไปตามหาสิ่งของแล้วผมออนไลน์ไม่ติดก็ผมออกไปตามหาสิ่งของของผมนะครับ ถ้าที่ไหนมีให้ผมผมก็ดีใจมากนะครับที่ผมจะเอามาประกอบการนะครับ ผมก็สนใจที่จะไปหาสิ่งเหล่านั้นนะครับเมื่อก่อนไปทุกแห่งนะครับ จนติดค่ำนะครับก็ยังขับรถอันตรายตามถนนนะครับ เราก็ดีใจครับเมื่อเจอสิ่งที่เราต้องการนะครับที่เราจะเอามาประกอบการต่างๆนะครับ นี่นะครับ นี่ลูกจ้างเขาไม่แทรกแซงที่รับกันนะครับมิจฉาชีพนะครับ กระบวนการมิจฉาชีพอย่างต่อเนื่องนะครับ คนร้อยคนก็ไม่ได้รักนะครับมันจะยุยงให้ป้าเตี้ยว่าคนร้อยคน ก็คิดรักได้นะครับ มันก็มีแต่10 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่ว่านะครับที่มันคิดรักนะครับเพื่อขยายเอาในส่วนร้อยมาคิดรักต่อ มันติดตดมาเรื่อยๆได้นะครับ ถ้าเราละเลยนะครับเราไม่รู้ว่าเราเป็นยังไงนะครับมันเป็นยังไงมานะครับ ไม่ได้ครับก็มาหาร้านค้าได้แล้วเป็นสิ่งนะครับ ตัดวงจรคนที่รักนะครับ มันก็รู้เรื่องมาตลอดนะครับมันก็แทรกแซงที่มันนอกเหนือจากการที่มันต้องรับรู้อีกนะครับก็ว่ามีจุดที่ว่าไม่แน่นอนว่ากล้องจะปรากฏขึ้นตัวไหนนะครับในการจับ มิจฉาชีพที่รักที่ขโมยนะครับ พวกผมก็คิดขี้เดือนขี้รักมิจฉาชีพแล้ว ล้างโลกขี้เดือนมันนะครับ ทั้งที่เราก็ตั้งระบบอยู่ดีๆนะครับ เมื่อก่อนพ่อค้าไม่ได้ไปตลาดตอนนี้พ่อค้าก็ไปตลาดเองนะครับไปรับของมา ระบบที่เราต้องเดินไปซื้อของก็มาส่งที่รถแล้วนะทุกวันนี้นะ ถ้าละเลยก็ไม่ได้แล้วต่อให้เรามีโลกที่ไหนที่เจริญขึ้น ละเลยไม่ได้เรื่องนี้นะ มันเป็นจำนวนคนที่มันมีร่างกายนี่มันเลือกฝั่งของมันแล้วนะเดี๋ยวมันแทรกแซงเอาเท่าที่มันจะแทรกแซงเหลืออยู่นะ มันแฝงนะ คนใจของมันก็มีนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องไปช่วยมันหรอกนะครับคนใจของมันยังไม่ดูแลมันได้นะแต่ไปโพสโอ้อวดอะไรอะไรเนี่ยครับ อย่าไปช่วยเหลือมันเลยครับคนใจของมันช่วยเหลือมันไม่ได้มันเป็นโรคขี้เรื้อนอันตรายในกับข้าวในครัวในหม้อแกงอยู่แล้วนะครับ แกงก็จะเป็นของเจ้าแย่นะครับของเจ้าไก่นะครับ ที่ไปแทรกแซงทำกองแหล่งธุรกิจวิญญาณนะครับไม่ได้จ้างมาแล้วไม่ได้เงินคิดมา ครับ ไม่รู้มันเป็นโรคขยันชนิดล้างโรคขี้เรื้อนประเภทไหนนะครับมันเป็นโรคมิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพมันเขาคิดกันมันเขาคิดข่าวลักล้วงตังค์นะครับ
ว้าว ไม่ก็ไม่รู้เลยเหมือนก็มี น้องมาไว้